สวัสดีค่ะเพื่อนๆของ เจ ที ทุกคนสวัสดีมีความสุขนะคะ วันนี้ก็มาพบกับ เจ ที อีกครั้งนะคะใน channel นี้ Jt สี่ห้าเก้า สวัสดีนะคะ วันนี้ เจ ที จะมาทำ topic นี้นะคะ ที่เพื่อนๆคอมเมนต์ด้านล่างนะคะ ในหัวข้อ เขาเป็นคนเจ้าชู้ไหมนะคะ เขาเป็นคนเจ้าชู้ไหมนะคะ แล้วถ้าเขาเจอคุณนะคะ เขาจะหยุดเจ้าชู้ไหมนะคะ เจ ที มีไพ่ให้เพื่อนเลือกทั้งหมดสาม deck deck ที่หนึ่ง deck ที่สอง deck ที่สามนะคะ ตั้งสมาธิดีๆนะคะ ก่อนเลือกแต่ละ deck นะคะ อย่าไปตัดสินใจ อย่าไปทะเลาะกันนะคะ สัญญากับ เจ ที ก่อนเลือกนะคะ แล้วก็ใน topic นี้นะคะ เจ ที ขอบพระคุณเพื่อนๆที่มากด Subscribe นะคะ คอมเมนต์น่ารัก น่ารัก ทำ time stamp เวลาเพื่อคนอื่นนะคะ แล้วก็ขอบพระคุณมากๆนะคะ สำหรับใครที่ต้องการปรึกษาปัญหาความสัมพันธ์ผ่านไพ่กับ เจ ที นะคะ แอดไลน์เข้ามาหา เจ ที ได้เลยนะคะ ทัก เจ ที มาก่อนด้วยนะ เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันสินะคะว่า เขาคนนั้นนะคะ เจ้าชู้ไหม แล้วเขาเจ้าชู้ไหม เขาจะหยุดอยู่ที่คุณไหมนะคะ สวัสดีค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่ deck นี้ของเรานะคะ ตั้งสมาธิก่อนนะคะ ส่งจิตส่งใจมาให้เจทีนะ มาดูสินะคะว่าคนคนนั้นนะคะ เขาเจ้าชู้แล้วเขาจะหยุด เขาเจ้าชู้ไหมนะคะ แล้วเขาจะหยุดที่คุณไหมนะคะ อืม เจทีต้องขออภัยเพื่อนๆนะคะ ที่มาคอมเมนต์บอกว่าเสียงเบาไปเสียงอะไรไปนะคะ ซึ่ง เอ่อ เจทีก็พยายามปรับให้ดังสุดๆแล้วนะคะสำหรับนี้ก็จะพยายามปรับนะคะ ให้ดังนะคะ มาดูพลังงานตัวเขาว่าเขาเจ้าชู้ไหมนะคะ ขอดูตัวเขาหน่อยนะคะ น้องมังกรนะคะ เขาเจ้าชู้ไหมคะเนี่ย มาแล้วนะคะ เขาเป็นอะไร เขาเป็นห้าถ้วย เขาเจ้าชู้ไหมคะ เขาเป็นห้าถ้วย เขาเป็น King of Cup นะคะ โอเค เขาเจ้าชู้ไหมคะเนี่ย เขาเป็น Knight of Pentacles เขาเป็นใครอีกคะ เขาเป็นเด็กถือไม้นะคะ เขาเป็นใครอีกคะ เขาเป็น Four of Wands สำหรับไพ่คนที่เลือกไพ่กองนี้นะคะ ตัวเขาเองนะคะ เขาเป็นคนเจ้าชู้ไหม เขาเป็นคนมีความหลังมาก่อนนะคะ ห้าถ้วย ตัวเขาเป็นคนมีปมในเรื่องความรักมาก่อน เขาเคยเสียใจมากๆเลยนะคะ ไพ่กองนี้ของเรา เขาเคยเสียใจ เขาเคยสูญเสียคนที่เขารัก เขานะคะ เหมือนกับคนที่มีแผลฉกรรจ์มามากๆเลยนะคะ ในไพ่ห้าถ้วยใบนี้ คือเขาแทบจะไม่สามารถเริ่มต้นอะไรใหม่ๆกับใครได้เลยนะคะ ในความสัมพันธ์ใดๆนะคะ เหมือนเขาความสัมพันธ์นี้มันเขาไม่เคยละทิ้งออกจากหัวเลยนะคะ มันเป็นอะไรที่ อืม เขายังเก็บมีความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะ King of Cup นะคะ แต่เขาก็ คือเขาก็ไม่ได้ปิดนะคะ เขาเป็น King of Cup หมายความว่าเขาก็ศึกษาดูคนอื่นไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ได้ปิดโอกาสให้ตัวเองนะคะ แต่นะคะไพ่กองนี้ เขานะคะ เขานะคะ เป็นคนที่ถามเจ้าชู้ไหม เขาไม่เจ้าชู้นะคะ แต่เขาชอบดูแลนะคะ ชอบ take care นะคะ ชอบดูแล ชอบ take care กับใครก็แล้วแต่ที่มาในความสัมพันธ์นะคะ เขารอคนคนหนึ่งอยู่ Four of Wands ผู้หญิงในฝันของเขา ผู้หญิงที่เพียบพร้อม ผู้หญิงที่เขาฝัน ผู้หญิงที่ ที่สามารถฉุดดึงเขาให้ลุกขึ้นมาจากอะไรที่มันแบบเก่าๆซ้ำซากเดิมๆ แบบที่แบบว่า มันเหมือนตัวเขาไม่ค่อยมั่นคงนะคะ อืม แต่นะคะ ถ้าเขามีความสัมพันธ์กับใครนะคะ เขาจะจริงจังมากนะคะ ไพ่กองนี้ อืม เขาจะจริงจังจะอะไรมาก เอ่อ จริงจังมากนะคะ เอาจริงนะคะ เริ่มต้นจริงแบบเนี้ย ถามว่าเขา เขาเจ้าชู้ไหม มันก็มีนิดๆนะคะ สำหรับผู้ชายนะคะ ถ้าไม่เจ้าชู้เลยเนี่ย น่ากลัวเหรอคะ <laughs> จริงๆค่ะเพื่อนๆ เจ้าชู้ไหม มีค่ะ แต่ไม่มาก เป็น King of Cup เป็นพวกชอบดูแลชอบ take care นะคะ อืม โอเค แล้วถ้าเขาไม่เจ้าชู้อย่างนี้นะคะ เขาได้เจอคุณ เขาจะหยุดไหม คุณคือผู้หญิงคนนี้ไหมนะคะ ถ้าเขาได้เจอคุณ เขาจะหยุดเจ้าชู้ไหม เขามี mindset อยู่นะคะ ในการตั้งผู้หญิงคนหนึ่ง สองเหรียญนะคะ ไม่แน่นะคะ The Moon นะคะ เห็นไหมคะ มีความไม่แน่เกิดขึ้นนะคะ ในไพ่ใบนี้นะคะ เขาเจอคุณแล้วเขาไม่แน่ใจเลยนะคะ มันมีความเครียด มีความคิดมากในความสัมพันธ์นี้ ทำไมอย่างนั้นล่ะคะ คุณเป็นคนเด็ดขาดนะคะ คุณเป็นคนเด็ดเด็ดขาด คุณเป็นคนพูดตรง คุณเป็นคนเอาจริงเอาจังนะคะ เด็กถือดาบ คุณเป็นคนที่ใครอย่ามาพูดเล่นด้วยไม่ได้นะคะ ฟันโชะเลยนะคะ ตัดเป็นตัดนะคะ แล้วก็ในความสัมพันธ์นี้นะคะ เขาเครียดนะคะ เขารู้สึกว่าคุณจะจริงจังนะคะ แล้วก็จะมาเล่นๆกับคุณไม่ได้นะคะ อืม ขอดูหน่อยนะคะว่า แล้วเขาเจอคุณเขาจะหยุดไหม เจทีขอดูหน่อย Temperance นะคะ เนี่ยมันเป็นไพ่ของการที่แบบไม่บอกเจทีว่าเขาจะหยุดไหมมันมีแต่ความไม่แน่นะคะกลับไปกลับมาอย่างเงี้ยเขาเขาเริ่มเริ่มไม่แน่ใจในตัวตัวเองนะคะ แล้วเขาเจอคุณเขาจะหยุดไหม Death เลยค่ะ Death ก็คือการหยุดจบนะคะ Hermit นะคะ คือเหมือนกับ คุณอาจจะเป็นนะคะ คนที่มีความรู้ความสามารถ คนที่สามารถชี้ทางให้เขาทางออกให้เขาได้เห็นไหมคะ นี่แหละค่ะ ก็คือไพ่ครูบาอาจารย์ ไพ่ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไพ่ของความหาทางออกได้ในความสัมพันธ์นะคะ ถามว่าเขาจะหยุดไหมล่ะคะ มันมีโอกาสสูงนะคะ ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไพ่พระขึ้น คุณอาจจะมีเคมีที่ตรงกันนะคะ ขึ้นมาคู่กับ Four of Wands ไอ้แม่เจ้า เขาเหมือนจะหยุดนะคะ ถ้าเจอคุณเหมือนกับมันเป็นแบบ มันเป็นการแบบการหาทางออกด้วยธรรมะ คุณอาจจะพาเขาไปเจอ หรืออะไร ไพ่กองนี้เขาจะหยุดนะคะ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ถ้าเจอคุณนะคะ อืม ไพ่ขึ้นสวยนะคะ เขาอาจจะไม่มั่นใจ เขาอาจจะเครียดเจอคุณนะคะ คนอะไรที่พูดตรงนะคะ พูดจริงทำจริงนะ คนอะไรนะคะ <laughs> คนอะไรที่แบบ อื้อหือ เทนทาแรนแบบเป็นคนที่แบบมีน้ำใจนะคะ ใครอยู่ใกล้เรารู้สึกสบายใจนะคะ ปรับตัวง่ายแบบนี้นะคะ แต่เวลาเอาจริงขึ้นมาเพราะเลยนะคะ ตัดเป็นตัดจบเป็นจบนะคะ ถอยเป็นถอยโอเคนะคะ ลักษณะของเขานะคะ เป็นคนธาตุน้ำนะคะ ธาตุดินนะคะ ธาตุไฟสูงนะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่เด็กนี้ของเรา โอเค เรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ดีกว่าว่า เขานะคะ เขาเนี่ยนะคะ เขาเนี่ยนะคะ เขากับคุณความสัมพันธ์นี้จะเป็นไปอย่างไร ขอไพ่ guideline หน่อยนะคะ ในความสัมพันธ์นี้นะคะ มันจะเป็นอย่างไรต่อไป ขอไพ่ guideline ความสัมพันธ์หน่อยนะคะ Knight of Swords อืม ระวังคำพูดนะคะ ที่อาจจะไปกระทบกระทั่งกับจิตใจของอีกฝ่ายนะคะ ขึ้นคู่กับห้าถ้วยนะคะ Temperance นะคะ เอ้ย The Star นะคะ มันจะมีความหวังขึ้นในความสัมพันธ์นี้แหละนะคะ อืม อาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่มั่นคงอะนะคะ ตัวเขาก็ได้ ตัวคุณก็ได้นะคะ The Magician ต่างคนต่างเก่ง ต่างฝ่ายต่างเก่งนะคะ ไพ่กองนี้ของเรา ไพ่ครูบาอาจารย์ขึ้นนะคะ ไพ่หมอดู ไพ่ที่แบบว่ารู้สึกว่าเจอเขาความสัมพันธ์นี้มันไปได้สวยนะคะ อืม เห็นไหมคะว่าทำไมบล็อกแปดดาบ พยายามสื่อสารกันนะคะเพื่อนๆ พยายามสื่อสารพยายามมีอะไรนะคะ ถามกันนะคะ อย่าเก็บนะคะ อย่าเก็บ อย่าเก็บไว้จนฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่าเสียดายมากความสัมพันธ์นะคะ มีปัญหาอะไรถามกันนะคะไพ่กองนี้เนี่ย Two of Cups ขึ้นนะคะไพ่แนะนำนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ มีอะไรพยายามคุยกันเยอะๆนะคะ เพื่อนๆของเรา อย่าพยายามแบบว่าโอ้ยไม่เอาอะเธอไม่ได้ดั่งใจแล้วฉันหนีนะคะ ไม่ได้นะคะ ความสัมพันธ์มันจะไปต่อไม่ได้นะคะ เพราะต่างฝ่ายต่างมีความรักให้กันเข้าอกเข้าใจกันดีนะคะ ไม่ได้มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่คิดจะมีใครเลยนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ ก็สรุปนะคะว่าเขาก็เจ้าชู้ไหม เขาไม่เจ้าชู้นะคะ เขาออกเป็นคนชอบดูแลคนอื่นมากกว่านะคะ แล้วก็เขามีความสัมพันธ์เก่า ที่เขาละทิ้งไม่ได้แล้วเขาก็ต้องการคนผู้หญิงที่มีลักษณะแบบคุณนั่นเองนะคะ เจอคุณเขาอาจจะหยุดเลยนะคะ โอเคนะคะสำหรับไพ่กองนี้ของเราเจทีไปก่อนอย่าลืมกด subscribe นะคะ คอมเมนต์น่ารัก น่ารักเป็นเพื่อนกัน ใน channel นี้ Jt สี่ห้าเก้า สวัสดีมีความสุขนะคะ บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆที่เลือกไพ่ deck นี้ของเราเรามาดูสินะคะว่าเขาคนนั้นเจ้าชู้ไหมนะคะ เขาเจ้าชู้ไหมนะคะ แล้วเขาจะหยุดอยู่ที่คุณไหมนะคะ ตั้งสมาธินะคะ แล้วก็ส่งจิตส่งใจมาให้เจทีนะคะ แล้วก็เรามาดูสินะคะว่าเขาอะเจ้าชู้ไหม เขาเจ้าชู้ไหมคะ เขาเจ้าชู้ไหมคะเนี่ยนะคะ ไพ่หนึ่งเหรียญขึ้นนะคะ ไพ่เลยไพ่เลเวอร์ขึ้นนะคะ แล้วก็ไพ่ Chariot นะคะ อือหือ ไพ่แปดไม้นะคะ คือถามว่าเขาเจ้าชู้ไหมนะคะ มัน เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวก่อนดูอีกใบหนึ่งนะเขาเจ้าชู้ไหมนะคะ เขาจะที่ดูอีกใบหนึ่งนะ มันเหมือนเขาจะมีการเดินทางอยู่ตลอดเวลา ไพ่หลักของเราขึ้นมาสองใบนะคะ Lover กับ Chariot นะคะ เหมือนกับว่า เอ่อ <laughs> คือตัวเขาเองเขามีเสน่ห์นะคะ เขาอาจจะเป็นต่างชาติต่างภาษา แล้วก็มีฐานะ ตัวเขามีฐานะมีเสน่ห์นะคะ มีการเดินทางตลอดเวลานะคะ Knight of Wands นะคะ เขาก็เป็นคนเจ้าชู้ที่ระดับนะคะ เพราะว่าเขาเป็นคนมีฐานะนะคะ เขาเป็นคนที่ชอบให้โอกาสคนอื่น เขาเป็นคนที่ชอบ เอ่อ เสนออะนะคะ หยิบยื่นอะไรแบบ แล้วเขาเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นคนที่ต้องเดินทางบ่อยๆ เขาอาจจะมีอารมณ์เหงาๆอะนะคะ มันเป็นอารมณ์ของแบบว่า Knight of Wands นะคะ มันก็ เนาะ ก็ ก็เจ้าชู้อะนะคะ ถามว่าเยอะไหมก็เยอะประมาณหนึ่งนะคะไพ่กองนี้ของเรานะคะ Knight of Wands นะคะ คือเขาเป็นคนที่อารมณ์มีอารมณ์ที่แบบอาจจะมีอารมณ์ทางเพศสูง เพราะเขามีความเป็นหยางเยอะนะคะ เขาจะต้อง คือถ้าเขาเป็นคนโสดเขาต้องการเรื่องทางเพศนะคะ เป็น เป็นระดับสูงอยู่นะคะ Knight of Wands ของเรานะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ คือเขาเป็นคนที่อาจจะมีอารมณ์หยางนะคะ การเจ้าชู้ของเขาหรืออะไรแบบนี้นะคะ มันเหมือนกับว่าเขาก็ห้ามตัวเองไม่ได้เหมือนกันนะคะ ไพ่กองนี้นะคะ แล้วนะคะ เขาเจอคุณเขาจะหยุดไหมนะคะ Judgment นะคะ เขาเจอคุณเขาจะหยุดไหม หนึ่งเหรียญ Judgment อืม เขาเจอคุณเขาจะหยุดไหมคะเนี่ย เขาเจอคุณเขาจะหยุดไหม ขอดูหน่อยนะคะ ว่าเจอคุณจะหยุดไหม เห็นไหมคะว่า หลังจาก Judgment พอเจอคุณปุ๊บบางสิ่งบางอย่างในตัวเขาเริ่ม เขาเจอคุณเขาจะหยุดไหมคะเนี่ย นะคะ โอ้เขาอยากเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ เขาอยากเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะเพื่อนๆของเรา เหมือนกับว่าที่ผ่านมาเขาอาจจะ เจ้าชู้มากๆเลยนะคะ เพื่อนๆที่เลือกไพ่กองนี้คนที่ดิวด้วยนะคะ อาจจะเป็นต่างชาติต่างศาสนานะคะ ต่างวัฒนธรรมกับเราหรือเปล่านะคะ อืม เหมือนกับว่าเขาเจ้าชู้ เพราะว่าเขาอาจจะเดินทางบ่อยนะคะ เนี่ย เนี่ยไพ่ Knight of Wands นี่เขาก็มีเสน่ห์นะคะ ถามว่าถ้าเจอคุณเขาจะหยุดไหมอะนะคะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงในตัวเขาในการอยากเริ่มสร้างอนาคตนะคะ แต่ถามว่าจะหยุดเจ้าชู้ไหม ก็ มันยากอะเนาะ คนเจ้าชู้อะเนาะ มันก็ออกในทำนองว่าก็แอบเจ้าชู้อะ แต่แต่รักคุณอะ Judgment มันเหมือนการเจอปุ๊บแบบ ถ้าฉันไม่เปลี่ยนแปลงฉันฉันเสียคนนี้แน่ๆเลย power เริ่มเริ่มอยากเริ่มต้นชีวิตนะคะ อยากอะไรแบบเนี้ย อืม ถามว่าเขาจะหยุดไหมนะคะ ก็มีโอกาสนะคะ เอ่อ ในความสัมพันธ์นี้ที่เขาจะเริ่มรู้สึกอยาก มีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงนะคะ ดีขึ้นนะคะ เรามาดูนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ไพ่อยากแนะนำนะคะ เนี่ยจะมีการสร้างอะไรกับคุณขึ้นมานะคะ เป็นการอาจจะเป็นการคุยกันเรื่องสร้างอนาคต สร้างฐานะนะคะ ขอดูไพ่ ไพ่แนะนำนะคะ คนที่เลือกไพ่เด็กนี้ของเรานะคะ ระวังนะคะ ระวังความเจ้าชู้ของเขานะคะ อาจจะมาทำให้คุณเครียดนะคะ อืม ระวังนะคะ คุณ คนที่เลือกไพ่กองนี้นะคะ ไพ่แนะนำนะคะ อยากให้คุณนะคะ ระวังโรคซึมเศร้า ระวังคิด ระวังเครียดกับเขามากเกินไปนะคะ เนี่ย เอาเขามาคิดมาเครียด แล้วก็มานอนคิดนอนฝัน แล้วก็เป็นสเตรงนะคะ ให้เขาควบคุมเรานะคะ ระวังความคิดของตัวเองนะคะ พยายามนะคะ ถ่ายเท balance อารมณ์ ถ้าไม่ได้อยู่ใกล้กัน หรือว่าถ้าแบบอะไรแบบนี้มันก็จะเป็นแบบเขาอาจจะ ทำให้คุณแบบต้องปรับจูนตัวเองสูงนะคะ ไพ่กองนี้ของเรานะคะ อยู่กับเขานะคะ ต้องระวังความคิดของตัวเองด้วยนะคะ อืม เขาเจ้าชู้ไหม เขาเจ้าชู้นะคะ เนี่ย ระวังคำพูดนะคะ อาจจะมีคำพูดที่รุนแรงใส่กันมากๆนะคะ ไพ่ ไพ่กองนี้ของเรานะคะ ระวังคำพูดที่ทะเลาะกันหึงหวงนะคะ การแอบส่องแอบมองการหึงหวง การอยากเป็นเจ้าของนะคะ ไพ่กองนี้นะคะ เยอะนะคะ ถามว่าเขาจะหยุดที่คุณไหม มันก็มีโอกาสเขาอยากเริ่มต้น ถามว่าหยุดไหมนะคะ มัน มันตอบยากอะนะคะ แต่ก็ ก็อยากสร้างครอบครัว อยากสร้างอนาคตอะ แต่คุณจะเครียดเพราะว่า ความเจ้าชู้ของเขา ความเอาแต่ใจของเขาเนี่ยมันเยอะนะคะ อืม อืม ก็นะคะ พยายามนะคะ ปรับตัวเอง ปรับอารมณ์ของตัวเองให้ทันเขาอะนะคะ เพื่อนๆของเรากองนี้ นอกนั้นก็อยู่ที่ฟรีวิวความตัดการตัดสินใจของคุณนะคะ ว่าคุณจะคบกับเขา เขาจะหยุดหรือไม่หยุดคุณต้อง จัดการเขาเองนะคะ คุณถามไพ่ เจ ที ก็บอกได้ประมาณหนึ่งนะคะ สำหรับไพ่กองนี้ของเรา เจ ที ไปก่อนนะคะ อย่าลืมกด Subscribe คอมเมนต์น่ารักน่ารักเป็นเพื่อนกันนะคะ เจ ที สี่ห้าเก้า สวัสดีมีความสุขนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่เด็กนี้ของเราตั้งสมาธิก่อนนะคะ ส่งจิตส่งใจมาให้เจทีนะ แล้วก็ อย่าไปตัดสินใจใดๆหรือว่าไปทะเลาะกันนะคะ ไม่ได้นะคะ เรามาดูซินะคะว่า ตัวเขาคนนั้นที่คุณดิวด้วยเขาเจ้าชู้ไหมนะคะ เด็กถือไม้นะคะ Knight of Swords เขาเป็นคนที่ กล้ากล้ากลัวๆนะคะ เด็กคนนี้นะคะ เขาเป็นคนที่แบบไม่กล้าตัดสินใจเท่าไหร่นะคะ อืม The Sun นะคะ อืม เขาเจ้าชู้ไหมคะเนี่ย โอ้ เขา เขา เขามีอารมณ์เด็กก็จริงนะคะ แต่ แต่เหมือนกับว่า เขามีเป็นคนมีความมั่นคงนะคะ เขาเป็นคนมีความคิดความอ่านนะ บางทีเขาอาจจะ กล้ากลัวๆในความสัมพันธ์นะคะ เนี่ย Nine of Swords เขาอาจจะเป็นคนพูดนะคะ คำพูดของเขาเนี่ยนะคะ เด็ดเด็ดคอคนเลยนะคะ ซึ่งไพ่กองนี้นะคะ การกระทำของเขาชัดเจนนะคะคำพูดของเขาก็ชัดเจนนะคะ เขาไม่ใช่คนพูดเยอะพูดมากนะคะ เขาเป็นคนพูดน้อยเป็นคนเก็บความรู้สึกนะคะ ในตัวเขาเองถามว่าเขาเจ้าชู้ไหม เขาเจ้าชู้ไหมมันก็มีนิดๆนะคะ ในความเป็นผู้ชายนะคะ ความที่แบบไม่ว่าผู้ชายผู้หญิงนะคะสำหรับไพ่กองนี้มันก็มีนะคะ ความอบอุ่น ความแบบอยากดูแล ความเป็นแม่นะคะ ก็มีค่ะ แต่มันไม่เยอะมากนะคะ เจ้าชู้ไม่เยอะนะคะ โอเคนะคะสำหรับไพ่กองนี้ของเรา อืม เขาไม่เจ้าชู้นะคะ แล้วถ้าเขามาเจอคุณนะคะ จะเป็นอย่างไรนะคะ เขาไม่เจ้าชู้เขาเป็นคนเจ้าอารมณ์ เป็นคนพูดตรง เป็นคนชอบไฟท์แต่บางทีเขาก็เป็นคนที่ไม่กล้าเริ่มต้นอะไรในความสัมพันธ์เลยนะคะ เพราะเขาเป็นคนที่พูดถึงความสัมพันธ์แล้วเขาจะนิ่งเลยนะคะ โอ้โห Lover นะคะ เพื่อนๆของเรา อือหือพอเจอคุณแล้วทำไมเขาตกหลุมรักขนาดนั้น มีพลังดึงดูดกันทางร่างกายสูงมากๆนะคะไพ่กองนี้ของเรานะคะ ดูนะคะ เป็นมีความร้อนแรงร้อนรุ่มนะคะ เขาจะมาเจ้าชู้ก็เพราะกับคุณเนี่ยแหละนะคะ เตรียมตัวเหอะนะคะ เพื่อนๆของเรา เขาจะมาเจ้าชู้กับคุณเนี่ยแหละนะคะ เขาจะ take action เลยนะคะ ถ้าเจอคุณปุ๊บนะคะ อืม เพื่อนกองนี้ พลังดึงดูดทางร่างกายสูงมากๆนะคะ เนี่ย judgment นะคะ เขาต้องพยายามห้ามตัวเองนะคะ อืม ขอดูหน่อยนะคะ เขาจะมาเจ้าชู้กับคุณนะคะไพ่กองนี้ของเรา เตรียมตัวเลยนะคะ เนี่ย เขาจะ take action ในความสัมพันธ์ให้คุณรู้เลยนะคะ ไม่มีอะไรฉุดเขาได้นะคะ judgment เขาจะทำนะคะ อืม ลักษณะของเขาธาตุไฟธาตุลมนะคะธาตุดินนะคะธาตุลมธาตุไฟมาสูงนะคะ เพื่อนๆที่เลือกไพ่กองนี้ของเรา จะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ของพวกคุณนะคะ เขาไม่ใช่คนเจ้าชู้นะคะ เขาเป็นคนจริง คนจังคนหนึ่งนะคะ แต่ก็ เนี่ยเขาเป็นคนถ้าถ้าเจอคุณนะคะ เหมือนกับความสัมพันธ์นี้เขาจะต้องคิดมากนะคะ เขากลัวจบนะคะ อืม จะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ บางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์ โอเค มันจะมีการเปลี่ยนแปลง Tower มันจะเป็นไปในทิศทางใดนะคะ Hanged Man นะคะ เจทีขอดูอีกใบหนึ่งขยาย Hanged Man กับ Tower นะคะ เหมือนเขาจะ fight ในความสัมพันธ์เนี่ย โอ้โห เห็นปะเขาอยากเริ่มต้นอะไรใหม่ๆกับคุณนะคะ เพื่อนๆเด็กถือเหรียญนะคะ อืม เรามาดูนะคะว่า แล้วอย่างนี้นะคะ เขาไม่ใช่คนเจ้าชู้ เขาเป็นคนจริงจัง เขาเป็นคน ถ้าเจอคุณปุ๊บ มันจะมีอารมณ์พิศวาสนะคะ ดึงดูดกันทางร่างกายสูง แล้วเขาจะ take action เนี่ย แต่เขาจะค่อยๆทำนะคะ เพราะมันมี The Tower ขึ้นมากับ Hangman นะคะ เขากลัวความสัมพันธ์เนี้ยคุณไม่เอาเขาหรือว่าคุณกับเขาไม่เหมาะกันนะคะไพ่ไม่เหมาะกันขึ้นมาด้วยนะคะ มาดูนะคะว่าไพ่อยากแนะนำอะไรนะคะ ในความสัมพันธ์นี้นะคะ ควีนเหรียญ เก้าไม้ที่รักของเรานะคะ เขาไม่เจ้าชู้นะคะ อย่าตั้งกำแพงใส่เขานะคะ คุยกับเขาก่อนนะคะ เขาก็สี่เหรียญนะคะ ดูคุณนะคะ คุณก็ดูสิ อย่ามายุ่งกับฉัน อย่ายุ่งกับฉันนะแก มันเหมือนจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งตั้งกำแพงนะคะ ตัวเขา ตัวเขาคิดมากนะคะ เนี่ยไม่น่าเป็นแฮงแมนขึ้นนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ เนี่ยสิบดาบนะคะ มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ จะไม่เอาความสัมพันธ์นี้ทำไมล่ะคะ มันไม่ได้มี คนอื่น move on อืม สี่ดาบ โอเค ขอดูหน่อยนะคะ ว่าสิบดาบคืออะไร เนี่ยนะคะ ไพ่ ไพ่สรุปไพ่ขยายออกมาทั้งหมดสามใบ ทำไมถึง move on ทำไมถึงนิ่ง คือไพ่กล่องนี้นะคะ ตัวเขาเองนะคะ ไพ่แนะนำบอกมันเหมือนจะมีการเดินออกจากความสัมพันธ์ไป เพราะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง move on นะคะ รู้สึกว่าจะกันตัวเองออกจากความสัมพันธ์นี้ด้วยนะคะ ซึ่งมันเหมือนกับ อาจจะเป็นตัวคุณหรือตัวเขาก็ได้นะคะ ที่ไปให้ความสัมพันธ์สำคัญกับคนอื่น ขออภัยจริงๆค่ะ จะทีคอไม่ดี ที่จะไปให้ความสำคัญกับคนอื่นมากกว่าความสัมพันธ์นี้ ซึ่งอาจจะมีความรู้สึกไม่พอใจ รู้สึกว่าฉันอยู่ในความสัมพันธ์นี้ ฉันก็เหมือนไร้ตัวตนนะคะ ไปให้ความสำคัญอาจจะเป็นเรื่องงานลูกน้องธุรกิจหน้าที่การงานนะคะ เออ จะมีการนอยเกิดขึ้น และจะมีการตัดจบความสัมพันธ์ไปนะคะ ต่างคนต่างนิ่งนะคะ ก็นะคะ ก็ระวังความสัมพันธ์ด้วยนะคะ ระวังว่าเราจะน้อยใจหรือนอย move on นะคะ เจทีไม่รู้อะนะคะ ว่าคุณจะ move on กันเรื่องอะไร อันนี้เป็นแค่แนวโน้มความสัมพันธ์ แต่นะคะ topic ของเราวันนี้ก็คือเขาเจ้าชู้ไหมนะคะ เขาไม่ใช่ เขาไม่ใช่คนเจ้าชู้นะคะ เขาเป็นคนจริงจังออกจะซีเรียสด้วยนะคะ ข้างล่างเนี่ย แล้วก็เป็นคนที่ deep มากนะคะ The Tower Hangman เขาไม่เจ้าชู้นะคะ แต่เขาเป็นคนอบอุ่น เป็นคนสุภาพ เป็นผู้ใหญ่แล้วนั่นเอง โอเคนะคะ สำหรับไพ่กองนี้ของเรานะคะ อาการเป็นไง คอมเมนต์บอกเจทีด้านล่างด้วยนะคะ อย่าลืมกด subscribe คอมเมนต์น่ารักน่ารัก เป็นเพื่อนกันใน channel นี้ เจ ที สี่ห้าเก้า สวัสดีมีความสุขนะคะ บ๊ายบายค่ะ